สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้ยายจะมาทำ อ่า แกงคั่วหมูใส่มะเขือพวงนะคะ วันนี้แกงไปทำบุญที่ อนามัย เพราะว่าที่อนามัยบ้านยายเขา ครบรอบอะไรก็ต้อง ทำบุญทุกปีอะค่ะ ทำบุญประจำปี นี่หมู หมูหนึ่งกิโลนะคะ ยายหั่นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ มีอันนี้ มะเขือพวง หนึ่ง หนึ่งกิโลเหมือนกัน มะเขือพวงหนึ่งกิโล แล้วก็ใบโหระพา ใบโหระพา แล้วก็มี พริกแดง ใบมะกรูด อันนี้หนึ่งโคมเลยนะคะ แกงหม้อใหญ่วันนี้ แล้วก็มีเครื่องแกง เครื่องแกงนี้ยาย ยายซื้อเอานะคะ เครื่องแกงเผ็ด พร้อมกับกะปิ กะปิก็เกือบหนึ่งช้อน ยายจะแกงเลยนะคะ เดี๋ยวยายเอากะทิกับกะทิสำเร็จเหมือนกัน กะทิกล่อง เดี๋ยวเอากะทิใส่นะคะ เพื่อที่จะผัดเครื่องแกง
พวกแหมมาแต่เช้ายังกว่าแล้วโทรไปไหม ไปทำบุญทำบุญ
อืม
เสียเวลา
เสียเวลา
จะให้เนียงคำมาถุงนึง
อืม ก็บอกแล้วตั้งแต่เมื่อวาน ว่าก็ซื้อมาฝาก
ใคร
พี่เทือง
อืม
มาซื้อมาห้าชุด ให้คิวไปชุดหนึ่ง
เนี่ยหอมเจียวมันก็ห่อกระดาษเลย
รู้ว่าซื้อหอมเจียวมาร้อยหนึ่งเลยเหรอ
เนี่ยห่อกระดาษเลย
โอ้โห กระเด็น
เขาบอกว่า ให้แตงโมมาลูกนึงว่าให้ตักเลยลูกนิดเดียว
เหรอ
ให้มาแบ่งกัน
ให้แบ่งกับพี่ศักดิ์อะ
อืม
เดี๋ยวยายเคี่ยวกะทิ เออไม่ใช่ ผัดพริกแกง ใส่กะปิน้อยนึง สองถุงพอเครื่องแกง คั่วให้หอมก่อนนะคะ สมัยนี้สะดวก จะแกงอะไรก็กะทิก็สำเร็จ เครื่องแกงก็สำเร็จ เดี๋ยวยายขออนุญาต ผัดเครื่องแกงให้หอมก่อนนะ ตอนนี้เครื่องแกงหอมแล้ว เห็นไหม แต่ยังไม่ได้เติมกะทิจนหมดนะ เดี๋ยวยายจะค่อยๆผัด ให้เครื่องแกงมันเข้าไปในเนื้อหมู ให้มันเสิร์ฟเข้าไป สักพักหนึ่งถึงค่อยเติมกะทิที่เหลือนะคะ ตอนนี้น้ำแกงของยายก็ เดี๋ยวยายจะเติมกะทิลงไปแล้วนะ เติมกะทิไปแล้วก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวยายก็ใส่ผักทีหลังรอให้มันเดือดก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง โปรดรอสักครู่ ตอนนี้เครื่องน้ำแกงของยายก็เริ่มเดือดนะ
ฮัลโหล ไปส่งหมิวเปล่า
ยายจะใส่ อันนี้ ชูรสนิดนึง
เปล่าอ๋อป้าหนูไปเอามาแล้วเรียบร้อยแล้วของอ่ะ
สองช้อน ช้อนประมาณนี้ เพราะว่าแกงกระทะใหญ่
เออก็แน่ของหนูเรียบร้อยของพี่ตาก็ถุงสีน้ำตาลใบเดียวใช่เปล่า นั่นแหละอืมนั่นแหละให้แล้วแล้วก็เติมให้แตงโมมาลูกให้แบ่งกันของ
แล้วก็ใส่เกลือ
ลูกเดียว แหมลูกเท่า
ครึ่งช้อนนะคะ
ใหญ่กว่าส้มโอใหญ่กว่าส้มหน่อยเดียวแตงโมอ่ะ ซุปเล็ก มีหอมเจียวห่อกระดาษมาเนี่ยแช่เย็นแล้วอืม ก็ต้มเส้นสองต้มเส้นสองแล้วก็หมูยอสิบแผ่นอืม เพราะเดี๋ยวหนูให้เข้ามาเอาแกงเมื่อกี้หนูเรียกเขาก็ยังไม่ตื่นเลย หนูวันนี้หนูทำแกงหมูหนมจีน อืมทำแกงกะทิเอหมูมะเขือพวงให้เขามาเอาตอนบ่ายๆไง
แกงคั่วหมูใส่มะเขือพวง
แกงคั่วหมู ไหนเขาเอาแล้วหนูเปิดประตูมาหนูเรียกเขา อืม ให้เรียบร้อยแล้วอืม
เดี๋ยวยายขอชิมนิดนึงนะ
ไม่มีแหกก็ก็แหมรัดมาตั้งแน่นหนาไอ้ตัวไอ้อะไรที่ก็บ่นเนี่ย อืม เหรอ
โอ้ต้องตัดน้ำตาลนิดนึงยายลืมไป
เออแล้วหนูเห็นเขียนถุงต้มเส้นมาของอาศักไง
ว่ารสแปลง
ที่ไปเอามาเออหนูเห็นที่กระดาษมันเขียนไง
ๆหนึ่งช้อนพอ
เหรออ๋อ
เติมน้ำปลาอีกนะคะ มันยังไม่แซ่บ
อ๋ออืม แล้วก็ขายถุงเท่าไหร่เส้นอ่ะร้อยใช่ไหม เหรอ เหรออ๋อไม่เห็นที่มันขาย เหรอ เหรอ ได้
เดี๋ยวรอให้เดือดพล่านๆยายก็จะใส่มะเขือพวงลงไปนะคะ
อืมเหรอ
เดี๋ยวยายชิมก่อน ครั้งหนึ่ง
อ๋อ
อืมอร่อยแล้ว
เนี่ย
เดี๋ยวรอให้เดือดพล่านก่อนนะคะ
หนูเห็นในลัง
ตอนนี้น้ำแกงของยายก็เดือดพล่านแล้วนะ ยายจะใส่มะเขือพวงลงไปเลยนะคะ
อืม เนี่ยหนูใส่พริกไปแล้วอืม
จะได้เคี่ยวสักพักหนึ่ง
หอมเจียวไว้ข้างล่างอย่างเดียว พอที่หอมเจียวข้างหน้าซื้อมาแล้ว นะ อืม อืม เพราะตอนนั้นที่หนูตอนนั้นที่ซื้อมาครั้งแรกตอนที่ไปเยี่ยมพี่ยอนน่ะไอ้ปาล์มเอาหกแผ่นร้อยไง หมูยออ่ะ เลยตอนนั้นที่หนูซื้อร้อยนึงอ่ะแล้วมันเอาไอ้ไอ้หนังให้หนูไม่เอาหนูเปลี่ยนเป็นแผง
นี่หน้าตาของ แกงคั่วหมูใส่มะเขือพวงนะคะ
อ๋อมันขายหกแผ่นร้อยเพราะหนูเอาร้อยมันให้มาหกแผ่น
เดี๋ยวจะไปทำบุญที่อนามัยนะคะ
ถุงเอามา แต่เส้นน่ะ
เดี๋ยวมาดูรอดูตอนสุดท้ายนะคะ
นะ
เดี๋ยวยังมีอีกเมนูหนึ่งค่ะคือ
เส้นน่ะถุงละร้อยห้าสิบ
อ่า
ที่มันขายร้อยหนึ่งตอนนั้นซื้อมา
ของหวานเมนูของหวานนะคะ คือเต้าส่วน
ร้อยหนึ่งละมั้งเพราะตอนนั้นซื้อหมูยอมันขายสามแผ่นร้อย
เดี๋ยวยายจะทำให้ดูเต้าส่วนง่ายๆ แกงของยายก็เดือดเต็มที่แล้วนะคะ ยายจะใส่ พริกแดงกับใบมะกรูดลงไปเลย รสชาติค่อยว่ากันหน้าตาต้องดีไว้ก่อน สโลแกน ของยายดวง แกงของยายเสร็จแล้วนะคะ หน้าตา เป็นยังไง เดือดปุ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 ดเดี๋ยวยายปิดแก๊สแล้วจะตักใส่ปิ่นโตก่อนนะคะ อืมยายก็ตักใส่ปิ่นโตเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ค่ะ ที่จะเอาไปทำบุญที่อนามัย สองปิ่นโตนะคะ มองไม่ค่อยชัด <laughs> โอเค เดี๋ยวยายจะมาเริ่มทำเมนูที่สองนะคะ เต้าส่วน นี่มาเมนูของหวานนะคะ อันนี้น้ำยายตั้งน้ำไว้ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว ยายก็จะเอาถั่วเหลือง ที่จะทำเต้าส่วนเนี่ย ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปต้มให้สุก หม้อใหญ่ เดี๋ยวรอให้ยายต้มให้สุกก่อนนะคะ โอ้ยตายแล้วกล้องทำไมมืดมืด มืดมืดสว่างสว่าง เดี๋ยวรอยายต้มให้สุกก่อนนะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไป ตอนนี้ยายก็กำลังต้มถั่วอยู่นะคะ เดี๋ยวยายจะขอ ตั้งน้ำกะทิตั้งไฟไปเลย เพราะว่า ทำทีละคลิปเดี๋ยวมันไม่ทันการ <laughs> ใส่เกลือครึ่งกระบวย ครึ่งกระบวยเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวยายก็ไปชิมก่อนนะว่ามัน เป็นยังไง ว่ามันเค็มพอไหม เดี๋ยวยายให้เกลือมันละลายก่อนนะ เดี๋ยวยายจะชิม เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการท้ายกันเลยนะคะ เดี๋ยวมันจะนานเกินค่ะ นี่นะคะ ยายกำลังต้มถั่วเหลือง ต้มไปเรื่อยๆ จนให้เปื่อยดีนะคะ พอเปื่อยดีแล้วยายก็จะใส่น้ำตาลแล้วก็ชิม ใส่น้ำตาลเสร็จแล้วเดี๋ยวยายก็จะใส่แป้ง ง่ายๆ <laughs> แต่ถั่วนี้เราต้องแช่ค้างคืนด้วยนะ แช่ให้นิ่มๆจะได้เวลาต้มเป็นขนมขึ้นมามันจะได้ไม่กระด้าง มันจะเปื่อยแบบนุ่มๆ มันไม่เปื่อยแบบกระด้างกระด้าง นะคะ เดี๋ยวมาดูกันขั้นตอนตอนจบกันนะคะ ตอนนี้ หม้อไฟนี้ของยายก็ได้ที่แล้วยายใส่น้ำตาลเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวยายจะใส่แป้ง เปื่อยเรียบร้อยแล้ว เดือดแล้ว ยายใส่แป้งเลยนะ ค่อยๆใส่แล้วก็กวนไปเรื่อย ง่ายๆ <laughs> เดี๋ยวยายให้ดูหน้าตานะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว ค่ะ โอเค ยายก็ปิดแก๊สเลยนะ เดี๋ยวยายก็จะตักใส่ปิ่นโต โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ